ดันโมเดลอุตสาหกรรม พึ่งพาได้ ซื้ออ้อยสด ลดการเผา เพิ่มรายได้ชาวไร่อ้อย เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เตรียมดันโมเดลอ้อยสด ช่วยลดการเผา ลดมลพิษ PM 2.5 เสริมแรงจูงใจเกษตรกร ชื่นชมโรงงานบริษัทน้ำตาลราชบุรี หนึ่งในโรงงานต้นแบบ อุตสาหกรรมพึ่งพาได้ เติบโตควบคู่สิ่งแวดล้อมและชุมชน เตรียมดันโมเดลอ้อยสด ช่วยลดการเผา ลดมลพิษ PM 2.5 เสริมแรงจูงใจเกษตรกร จ่าเอกยศสิงห์เหลี่ยมเลิศ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม พร้อมด้วยนายใบน้อยสุวรรณชาตรี เลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย ลงพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ตรวจเยี่ยมโรงงานน้ำตาลราชบุรี ต้นแบบอุตสาหกรรมสะอาดที่รับซื้ออ้อยสด 100% เพื่อขับเคลื่อนโมเดล อุตสาหกรรมพึ่งพาได้ ลดปัญหาฝุ่นพิษ PM 2.5 และยกระดับคุณภาพชีวิตเกษตรกร ชื่นชมเติบโตคู่สิ่งแวดล้อม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และคณะได้เข้าตรวจเยี่ยมบริษัทน้ำตาลราชบุรีจำกัด ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเก่า อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยเป็นโรงงานน้ำตาลต้นแบบที่มีนโยบายรับซื้ออ้อยสด 100% และมีสัดส่วนการรับซื้ออ้อยสดสูงถึง 99% ภายใต้วิสัยทัศน์สู่ความเป็นเลิศในการพัฒนาอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายอย่างยั่งยืน บริษัทได้ดำเนินโครงการสนับสนุนชาวไร่อ้อยอย่างต่อเนื่อง เช่น โครงการสนับสนุนเครื่องจักรเก็บเกี่ยว โครงการตรวจแปลงอ้อย เพื่อลดอุปสรรคของเครื่องตัดอ้อย และโครงการมอบโล่เชิดชูเกียรติชาวไร่อ้อยดีเด่น รวมถึงกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมและ CSR ที่มุ่งลดการเผาอ้อย และการปล่อยควันพิษ PM 2.5 ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญที่กระทบต่อสุขภาพของประชาชน ดันโมเดล ซื้ออ้อยสด จ่าเอกยศสิงห์เปิดเผยว่า แนวทางของโรงงานน้ำตาลราชบุรี ในการรับซื้ออ้อยสด 100% เป็นตัวอย่างชัดเจนของการนำนโยบาย อุตสาหกรรมพึ่งพาได้ มาปฏิบัติได้จริงแล้วเกิดผล เพราะไม่เพียงแค่โรงงานจะช่วยเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรอ้อยในพื้นที่แล้ว แต่ยังสามารถช่วยลดการเผาอ้อย ที่เป็นต้นเหตุของฝุ่น PM 2.5 ได้อย่างเป็นรูปธรรม อุตสาหกรรมพึ่งพาได้ไม่ได้หมายถึงแค่โรงงานอยู่ได้เพียงฝ่ายเดียว แต่หมายถึงการสร้างระบบเศรษฐกิจที่ทุกภาคส่วนอยู่รวมกันได้อย่างยั่งยืน ทั้งเกษตรกร โรงงาน และสิ่งแวดล้อม จ่าเอกยศสิงห์กล่าว พร้อมระบุว่าโมเดลรับซื้อเพียงแค่อ้อยสด 100% ถือเป็นความร่วมมือระหว่างรัฐ เอกชน และชุมชน ที่ควรถูกขยายผลไปยังโรงงานน้ำตาลทั่วประเทศ เพื่อเป็นแนวทางสำคัญในการลดมลพิษทางอากาศในระยะยาว หามาตรการจูงใจเกษตรกร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม กล่าวปิดท้ายด้วยว่า กระทรวงอุตสาหกรรมจะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งพัฒนาและส่งเสริมมาตรการสร้างแรงจูงใจทางเศรษฐกิจ เพื่อให้โรงงานและเกษตรกรทั่วประเทศ หันมาร่วมลดการเผาอ้อย และสร้างอุตสาหกรรมพึ่งพาได้จริงให้กับทุกภาคส่วนให้เติบโตได้ บนฐานการมีสิ่งแวดล้อมที่ดีนั่นเอง
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ